คิดแทนใจคนที่เกิดในยุคคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็จะพบว่าสมัยก่อนเวลาเรียกว่า Software เราต้องเดินทางไปซื้อนะครับที่มาบุญครองออกมาเป็นกล่อง จากนั้นก็จะเข้าไปโหลดถามบีแบบนี้ Software ในโลกยุคปัจจุบันน่ะยังมีอยู่วะครับ
Software เนี่ยต้องบอกว่ามีอยู่เนาะหลายคนก็สับสนมีทั้ง Software มีทั้ง เอ ไอ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายผมว่าเราต้องยกตัวอย่างเปรียบเทียบ
อืม
ผมอยากเปรียบเทียบวงการ Software กับวงการทำอาหาร ถ้าเปรียบเทียบครับ Software เปรียบเสมือนอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัว เรามีเตาอบ
อืม
อาจจะต้องมีตู้เย็น
อืม
มีมีดหั่นผัก มีเขียง Software เนี่ยมันคืออุปกรณ์พวกนี้แหละครับ
Tooling
ตัวที่เป็นเครื่องมือ ถามว่าแล้วมันมาไง มันก็เกิดจากคนที่สร้าง Software เราจะเรียกเขาว่า software engineer หรือภาษาที่เราอาจจะคุ้นเคยเรียกว่าโปรแกรมเมอร์
อ่าโอเค
อ่าเป็นโปรแกรมเมอร์ก็เหมือนคนที่สร้างอุปกรณ์ ส่วนคนที่ใช้งาน ถ้าภาษาคอมพิวเตอร์ software engineer เราจะเรียกว่า user
ผู้ใช้งาน
ผู้ใช้งาน แต่ความจริงแล้วถ้าเป็นครัว user ใครครับ ก็คือพ่อครัว
คือเอาไอ้บรรดา tooling พวกเนี้ยไปใช้เพื่อประกอบอาหาร อันนี้ก็คือไปใช้เพื่อที่จะประมวลผลได้เร็วขึ้น
ถ้าพี่วิทย์ดูนะครับ Software เนี่ยมันมีหลากหลายฟังก์ชัน เปรียบเทียบเสมือนเครื่องครัวที่มีหลากหลายฟังก์ชัน มีดเอาไว้หั่นผัก
อืม
เตาอบไว้อบ การสร้าง Software มาแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะเหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละอย่าง
อ๋อ ก็คือแล้วแต่ว่า user จะใช้อะไร เพราะฉะนั้น Software เกิดมาเพื่อเป็น tooling ให้คนพวกนี้ทำงานง่ายขึ้น